สุดสัปดาห์นี้มาเที่ยวที่ประจวบเมืองสามอ่าว เริ่มต้นกันที่จุดชมวิวเขาช่องกระจก มีน้องๆให้กำลังใจตลอดทาง
ระวังเราด้วยนะ
เดินขึ้นบันได สามร้อยเก้าสิบหก ขั้นไปกราบรอยพระพุทธบาท
Let's go.
พร้อมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
สู้ๆนะ
จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นทั้งอ่าวประจวบ อ่าวน้อยและอ่าวมะนาว
กลับจากชมวิว
น้ำย่อยเริ่มทำงาน
รู้สึกหิวแล้ว
มาทานที่ร้านอาหารรับลม
ได้รับเครื่องหมายรับรองไทยซีเล็ค
จากกระทรวงพาณิชย์บรรยากาศดี
บรร
สะอาด อร่อย รสชาติไทยแท้ๆ ตั้งอยู่ถนนปิ่นอนุสรณ์ มุ่งหน้าเขาตาม่องล่าย ผัดฉ่าทะเลถึงเครื่องถึงใจ กุ้งกะปิสตอ
กะปิหอมมาก
แกงส้มไข่ปลายอดมะพร้าว เผ็ดเปรี้ยวหวานลงตัว หมึกแดดเดียว
ของดีที่ต้องลอง หอมเหนียวนุ่มถูกสูตรลับคนประจวบ
ใจ ยำวุ้นเส้นทะเล
รสเด็ด เจ้าของใจดีบริการเด่นราคาเป็นกันเอง
หรือจะซื้อของฝากก็มีให้เลือกมากมาย อิ่มแล้ว
เอ๊ะหรือยังไม่อิ่ม
มาเดินย่อยอาหารที่ถนนคนเดินสะพานแดงประจวบกัน
ช้อปปิ้งเพลินตาอาหารเพลินใจ
มีทุกเย็นวันศุกร์และวันเสาร์ อาหารคาวหวานละลานตา
ขอให้คนกินเก่งมารวมกันตรงนี้
จับหลักของดีเมืองประจวบ
ชิมแล้วเลิฟเลย
ข้าวโพดคั่วโบราณกะทิสด
สุดยอดกะทิดีต้องกะทิประจวบ
ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลา
รสเด็ด
ยำหอยนางรมสดๆตัวโตๆ เมี่ยงปลาเผา
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ สับปะรดหอมหวานไม่ตัดลิ้น
สายพันธุ์ เอ็ม ดี ทู
ที่กำลังยื่นขอขึ้นทะเบียน จี ไอ ในชื่อ
สับปะรดสยามโกประจวบคีรีขันธ์ น้ำอัดลมโบราณสดชื่นซาบซ่า ดื่มแล้วสดใสย้อนวัยสุดๆ
รสชาติแปลกใหม่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลอง แฟชั่นความสวยงามมีให้เลือกมากมาย
ใครรักต้นไม้ให้มามุมนี้ มีมุมให้กราบขอพรองค์พระอุปคุต กินเที่ยวครบจุใจสัปดาห์นี้อย่าลืมมาเที่ยวเมืองประจวบกันนะคะ
สุด